หมอเรามักจะบอกหมออย่างนี้เสมอเลยครับ หมอแน่ใจไหมว่ายาที่หมอจ่ายเนี่ย มันมีประสิทธิภาพจริง ตกลงที่ให้ยาไปแล้วมันไม่หายเนี่ยนะครับ เพราะว่าคนไข้ดื้อต่อยาหรือ ยามันไม่ถูกดูดซึมไปถึง จุดที่มันจะต้องออกฤทธิ์ พูดแล้วเลยไปสมัยนั้นนะ ผมก็มั่นใจในบริษัทยาที่ผมทำ ก็เคยครับหมอเองเขาก็ยอมรับในทีนะ ว่าพอเขาฉีดยา ที่ทำในเมืองไทยเข้าไป คนไข้ก็ยัง คือไข้มันไม่ลงคือการติดเชื้อมันยังไม่หายวันรุ่งขึ้นเขาก็ใช้ยาที่ผมเป็นตัวแทนนะ พอฉีดไปมันก็ดีเลย ดีในวันรุ่งขึ้นเลยผมก็ยังคุยกับหมอว่ามันอาจจะไม่ใช่นะอาจจะ ไอ้ครั้งแรกที่เขาไปมันกำลังจะหายแล้วพอฉีดของเราไปมันก็หายเลย แต่ท่านเชื่อไหม หมอคนนั้นน่ะตั้งแต่นั้นมาแกไม่ใช้ยาที่ ทำ จากบริษัทอื่นเขาจะใช้แต่ของบริษัทผมเนี่ย เพราะความวางใจแล้วแกก็บอกงี้ครับ เผื่อฉีดของคุณแล้วมันไม่หาย ฉันจะได้แน่ใจเลยว่า มันคงดื้อยาไอยาชนิดนี้คงไม่มีผลสำหรับคนไข้คนนี้แล้ว ไม่ต้องไปสงสัยว่า ไอยาที่บริษัทนี้มันทำมันไม่ออกฤทธิ์ สมัยโน้นที่โรงงานยายังไม่มี GMP เนี่ยก็มากันอย่างนี้เรื่อยเลย โดยเฉพาะอะไรรู้ไหม ยาแก้ไข้เด็กพาราเซตามอลนี่แหละครับ เป็นเรื่องที่คุยกันมากนักหนาเลย คือพาราเนี่ยกินมันจะค่อนข้างชัดเจน ไม่มีการดื้อยาทั้งนั้นอ่ะกินแล้วไข้มันต้องลด หรือปวดมันต้องหาย มีหลายๆบริษัทกินแล้วมันเฉยๆนะครับพอใช้ยาที่ มาตรฐานหน่อยไข้มันลดไข้มันลด อันนี้ผมเรียนอย่างนี้นะครับ สมัยหนึ่งผมเคยเป็นผู้จัดการไอ้โรงงานยาพวกนี้เราก็พบนะครับ เจ้าวัตถุดิบที่เราได้มาเนี่ย มันบางทีไข้มันไม่ลดจริงๆแต่ว่าพอเราตรวจประเมินคุณภาพ ทางเคมีนะ เปอร์เซ็นต์มันครบถ้วนหมดเลยไม่ใช่ยาปลอมเลยเป็นพาราเซตามอลแน่ๆเลย แต่พอกินไปแล้วไข้มันไม่ลด พอเราขอเปลี่ยนเขาก็เอามาใหม่ทีนี้มันไข้ลด เคมีบริษัทเดียวกันเลยนะ อันนั้นอ่ะเป็นเรื่องที่ หมอเองเขาก็รู้อยู่นะ ตอนนี้ในบริษัทยาเมืองไทยหลายๆบริษัท เวลาเขาไปโฆษณาตามโรงพยาบาลเขาจะบอกด้วยนะครับ ว่าเคมีเขาซื้อมาจากโรงงานที่ไหนในประเทศไหน ไหม ก็เพื่อให้หมอเขามั่นใจมากขึ้นแต่แน่นอน ยาที่ทำพวกยาแก้ไข้ลดปวดเนี่ย เป็นเรื่องที่หมอเขาพิสูจน์ได้ชัดเจน ว่าของใคร มันเป็นยังไงแต่ทีนี้ในแบบกรณีของ ที่ผมเคยอยู่บริษัทที่มาตรฐานเนี่ยเราอยากได้เคมีที่ดีเสมอแหละครับ แต่แล้วพอตรวจใน ห้อง วิเคราะห์มันก็ได้ แต่พอกินแล้วมันไม่ได้จะว่าไง ใช่ไหม ก็ถ้าพูดแบบเภสัชก็มันมี ลักษณะเคมีมันมีเขาว่ามันมี ลักษณะมี DL form มีฟอร์มมีอะไรของเขาอะ เวลามันย้ายมุมนิดเดียวมันไม่ได้ผล ก็ เป็นเรื่องจริงที่เกิดพบขึ้น แล้วผมจะเล่าให้ฟัง ใน โรงงานยาที่ผมทำอยู่นะเราก็อยากได้ยาดี เรามีแอสไพรินทำแอสไพรินขายด้วยนะสมัยนั้น เจ้าแอสไพรินเราก็อยากได้ดีใช่ไหมครับเราก็สั่งยาแอสไพรินเลยนะครับ จากต้นตอเลยบริษัทเยอรมันเลยที่เป็นเจ้าของทีมฟุตบอลนะ เราก็เอามาแอสไพริน ก็ขายไปก็ขายดิบขายดีอย่างมั่นอกมั่นใจ จนเมื่อวันหนึ่งเกิดเรื่องนี้ครับ เจ้าถังใส่ยาแอสไพริน ที่เราพอใช้หมดแล้วก็มากองกองกองแล้วก็ไปขาย ให้พวก ที่เขามารับซื้อถังพวกนี้ไปใช้ เขาก็ดึงถุงพลาสติกที่อยู่ในถังอีกทีนึงออกมาปรากฏว่าท่านทราบไหม แอสไพรินที่ผมซื้อจากบริษัทยาทีมฟุตบอลอเมริกของเยอรมัน ข้างในเขาเขียนอย่างนี้เลยครับแอสไพรินเลยนะแอสไพริน ปรากฏว่า made in China เลยครับทำในประเทศจีนเขียนตัวเบิ่มเลยนะครับแล้วก็ไม่ใช่โรงงานของเจ้าทีมฟุตบอลเยอรมัน แปลว่าอะไรแปลว่าไอ้เจ้าทีมฟุตบอลเยอรมันมันซื้อแอสไพรินจากประเทศจีนใส่กล่องมาขายเรา โอ้เปลี่ยนถุงให้หน่อยก็อย่างดีไม่เปลี่ยนด้วยครับ อันเนี้ยตั้งแต่นั้นมาเราก็เวลาซื้อก็ต้องดูกันจริงๆ แต่ว่าจะทำไง เวลาวิเคราะห์ มันก็ได้หมดนะครับ แต่เวลาออกฤทธิ์มันอีกเรื่องหนึ่ง ก็ต้องหาแหล่ง วัตถุดิบที่เชื่อถือได้ แล้วผมเรียนนะ เดี๋ยวนี้แหล่งวัตถุดิบที่ใช้เนี่ยส่วนมากใช้ของอินเดียทั้งนั้นแหละครับ มาจากอินเดียหมดเลยส่วนใหญ่ ก็เกิดว่าแล้วของอินเดียดีไหมทำไมถ้าของอินเดียไม่ดีนะพลเมืองอินเดียมันไม่เพิ่มขนาดนี้หรอก อินเดียเป็นประเทศที่ผลิตยาไม่คำนึงถึงเลย ไม่คำนึงถึงลิขสิทธิ์ ไม่สน เขาอ้างว่าเขายากจนถ้ามามัวแต่ลิขสิทธิ์ ยาพวกยา ประชาชนจะไม่เข้าถึงยาที่มีฤทธิ์ มา ก็อย่างเงี้ยก็คือเหตุที่อ้างอย่างเดียวกันเลย คือการทำยาเหนือลิขสิทธิ์ของประเทศไทย เราเอาเคมีมาจากอินเดียนี่แหละ มาทำยารักษาโรคเอดส์ไง ใช้สิทธิ์เหนือลิขสิทธิ์ เพื่อให้ คนไทยที่เป็นเอดส์เข้าถึงยา เป็นเหตุให้นี่แหละครับ30 บาทรักษาทุกโรค สามารถจ่ายยาเอดส์ให้คนไข้ได้ แล้วก็เป็นเรื่องราวที่ทำให้คนไทยเริ่มประมาทเรื่องเอดส์ ไม่ค่อยพูดถึงเรื่องเอดส์ เพราะการเข้าถึงยาได้แต่ผมเรียนไว้อย่างนี้นะครับ เอดส์ยังมีอยู่เยอะแยะเลยแล้วเป็นเอดส์ ก็เป็นเรื่อง ที่รักษายังไม่หาย ยาค็อกเทลที่เราจ่ายให้พวกที่เป็นโรคเอดส์รับประทานน่ะ เดือนหนึ่งก็ 3,000 กว่าบาท หรือ 5,000 กว่าบาท แต่มันมีอาการข้างเคียง แล้วท่านที่เป็นเอดส์ทั้งหลายก็ยังสามารถเผยแพร่เชื้อเอดส์ไปให้คนอื่นได้อยู่ดีแหละ เพียงแต่ว่า เนื่องจากยาที่ท่านได้รับ มันยังสามารถต่อสู้กับเอดส์ได้ทำให้คน ที่เสียชีวิตจากโรคเอดส์ดูน้อยลงแต่ความจริงก็ยังมีอยู่เรื่อยๆแหละ ก็ให้ระมัดระวังหนุ่มสาวทั้งหลายนะครับเอดส์ยังมีอยู่นะครับ ไม่ใช่ไม่มีหรอก ที่ผมรู้ว่ามันเริ่มประมาทเพราะอะไรรู้ไหม สมัยที่เอดส์มัน เป็นเรื่องลือ ระบือนามคนกลัว โรคเอดส์มากทำให้กามโรคมันหายไปเยอะเลยนะครับ พวกเลือดบวกซิฟิลิสแผลริมอ่อนโกโนเรียมันหายเกือบหมด เพราะว่า อาจจะเพราะว่า ความเป็นกลัวโรคเอดส์การสัมสอนทางเพศมันหายไป แต่ตอนนี้โรคพวกนี้มันกลับมาใหม่ พอกลับมาใหม่ก็แปลว่าคนเริ่มไม่กลัวโรคเอดส์ นะโรคสัมสอนมันมาแต่ว่า พอมันมาเนี่ย พอมีหนองในผมก็บอกให้ไปตรวจเลือด ผมจำชัดๆเลยอย่างน้อย5รายที่บอกให้ไปตรวจเลือด เจอเอดส์4รายเลยครับ เพราะฉะนั้นให้ระวังนิดนึงนะ การมีเพศสัมพันธ์แบบสัมสอนเนี่ย เอดส์นี่มันเก่งจริงๆเลยนะครับ ไปสัมสอนทีหนเดียวแหละมันติดเลยอ่ะมันเร็ว เร็วกว่าหนองในเร็วกว่าซิฟิลิสอีก ก็ให้ทราบไว้ แล้วถ้าได้เป็นเลือดบวมขึ้นมาเมื่อไหร่ เขาเรียก CD4 นะมันน้อยกว่า200ท่านก็ได้ยาเอดส์ ก็กินลงไป มันไม่หายขาดนะครับ ก็กินไปจน ตายไปข้างหนึ่งนะ ไม่ เพราะว่าพอไปนานๆเนี่ย มันก็จะดื้อยาทีเนี้ยแล้วก็ต่างคนต่างไป นะ มาพูดเรื่อง30 บาทรักษาทุกโรคก่อน รักษา30 บาทรักษาทุกโรค ก็ พูดถึงไส้ติ่งแตกรักษาได้ รอดตายอะไรอย่างนี้นะครับก็ถ้าไส้ติ่งแตกรอดตายนี่ก็เรียกว่า วาสนาท่านดีมาก แต่ถ้าหาก เวลาหมอดูแลรักษาหมอก็ต้องรักษาเต็มที่แหละยังไงก็ต้องรักษาเต็มที่ นะครับ ก็มาถึงว่า เราจะทำยังไง ถ้าหากไม่มี30 บาทรักษาทุกโรค พวกที่เป็นเบาหวานจะทำยังไงนะ เอาครับเดี๋ยวพบกัน ในภาคที่2ตอนนี้พักสักครู่ครับท่านกำลังชมรายการป้องป่วยกับผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทยเรารายการเราเริ่มตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งไม่ใช่เที่ยงครึ่งถึงบ่าย 2 โมง นะครับตอนนี้ก็เป็นรายการเกี่ยวกับ ทฤษฎีทั่วๆไป ที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังก็คือวันนี้ วันนั้นเล่าไปทิ้งแล้วแต่ว่ามีคนอยากจะได้รายละเอียดผมเอามาเพิ่มให้ คือวิธีป้องกันโรคอัดอั้นตันใจโรคอัดอั้นตันใจสำหรับ พวกสวนะครับอายุสัก50ขึ้นเนี่ย โรคอัดอั้นตันใจมันจะมาละ แต่ทีนี้ ก่อนจะพูดถึงโรคอัดอั้นตันใจผมพูดถึงการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ ซึ่งดร.หมอชินยะ ท่านส่องกล้องมาประจำประจำประจำนะครับแล้วท่านก็ส่องเขาบอกว่า ปรากฏว่าอย่างนี้ครับ การตกกระในลำไส้เนี่ย มันเหมือนกับคนมีตกกระที่หน้าเลยนะ ส่วนมากเกิดจากคนที่รับประทานอาหารกากใยน้อยเกินไป แล้วทำให้ ท้องผูกพอท้องผูกก็ยิ่งกินยาระบาย ยิ่งกินยาระบายหลายชนิดเข้าหลายชนิดเข้าส่องเข้าไปในลำไส้นะครับ ลำไส้ใหญ่ก็จะเห็นสีดำๆอย่างนี้ครับเชิญครับ ฮะ โอ้ปรากฏว่ากล้องเขาเป็นสีเหลืองนะข้างในลึกๆตรงนี้ครับบริเวณนี้มันจะดำ นะฮะมันเป็นอาการเหมือนตกกะนะครับ ฮะจะเป็นแบบตกกะเลยนะครับ แล้วพอมานี่ครับ ถ้าหากเรา กินผลไม้ก็ยังตกกะอยู่นะครับพวกเค้กของหวานเนี่ยครับ โอ้ภาพมันไม่เอาใจผมเลย นะปกติมันจะต้องดำๆนะครับ เดี๋ยวผมขยายให้ใหญ่หน่อยโอ้ไม่ได้แฮะ สีไม่ได้แล้ววันหลังผมจัดการให้ใหม่แล้วกันสีมันไม่ได้นะครับขอประทานอภัย ปกติมันเป็นสีดำอย่างนี้ครับดำเยอะๆเลยนะ ฮะ อันนี้ดำดำแบบชัดๆเดี๋ยวผมทำดูที่ สีอย่างนี้ครับ เวลาส่องเข้าไป ก็จะเกิดการท้อง เกิดจากการท้องผูกนะ แล้วถ้าหาก สำหรับคนที่กินมังสวิรัติเห็นไหมครับ ก็จะสวยๆเลยนะลำไส้ก็จะไม่มีสีดำไม่สีอะไรก็ถ่ายวันละ2 ครั้งเช้าเย็นก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับอ่ะ เสร็จแล้วเราก็กลับมาที่ของเรานะครับวิธีป้องกันโรค และรักษาโรคการอัดอั้นตันใจ นะ ส่วนมากก็จะเกิดกับผู้หญิงจะเป็นมากกว่าผู้ชายนะครับพออายุสักเข้าสัก60เนี่ย ก็จะมีปัญหาละนะ ก็จะมีปัญหาว่าอะไร ก็ ว่าอย่างนี้ครับ การเปลี่ยนบุคลิกลักษณะของผู้หญิงพอ60ขึ้นไปนะ ท่านอาจจะเป็นเองผมไม่ได้ว่าท่านนะครับ อันนี้เป็นทฤษฎีประมาณ 80-90% ที่จะมีอย่างนี้เลย ก็จะเริ่มมีอาการดื้อรั้น นะดื้อรั้นถืออารมณ์ตนเองเป็นใหญ่ เริ่มมีใจคอคับแคบ เริ่มกัดกุ้มง่ายมองโลกในแง่ร้าย แล้วก็หมดใจที่จะทำไอ้นู่นทำไอ้นี่นะ รู้สึกโดดเดี่ยว อันนี้รู้สึกโดดเดี่ยวอันนี้ครับ ที่ประเทศไทยเขาก็เอามาค่อนแคะนินทาว่า เป็น พวกป้าป้านะอาการของพวกป้าป้าทั้งหลาย ก็คือเริ่มมีอาการดื้อรั้นถืออารมณ์เป็นใหญ่ ใจคอเริ่มคับแคบกัดกุมง่าย มองโลกในแง่ร้าย หมด แรงมุ่งมั่นปรารถนาอะไรทั้งนั้นนะรู้สึกโดดเดี่ยว แล้วอาการพวกนี้จะค่อยๆพัฒนามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จนเกิดอาการอัดอั้นตันใจนะ อาการที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ส่วนมากเกิดเพราะอะไร เพราะว่าสุขภาพเริ่มเสื่อมโทรมลง นะ เริ่มอย่างนี้ครับบางทีต้องใส่แว่นแล้วก็ไม่ยอมใส่แว่นพอไม่ยอมใส่แว่นเวลาเดิน ก็คือระยะทางเคยก้าวตาม ประจำเนี่ย มันไม่ใช่ประจำมันทั้งก้าวไม่สุด ทำให้เกิดมีการสะดุดหกล้ม นะ แล้วคุณผู้หญิงที่เคยอยู่ในตำแหน่งที่ใหญ่